ค่ะทีนี้มาดู milestone สำคัญแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเราต้องการ checklist นะ ติ๊กดูว่า เอ๊ะ พัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมของเด็กสมวัยไหม อันนี้ก็จะแบ่งกลุ่มตามช่วงอายุนะคะ ก็เนื่องจากว่าพัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์กับภาษาเนี่ย มัน มันมักจะต้องไปคู่ๆกันนะคะ หมอก็เลยทำเป็นตารางทั้งสองส่วนมาให้เนาะ ในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยนะคะ เด็กก็จะค่อยตอบสนองต่อ คือ คือเป็นแค่ปฏิกิริยาตอบสนองว่าเวลาที่เขามีอะไรที่ไม่ถูกใจหรือมีอะไรที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัย สิ่งที่เด็กทำได้คือร้อง และขณะเดียวกันพอ พอผู้ปกครองพ่อแม่พี่เลี้ยงเด็กเนี่ยตอบสนองต่อเสียงร้องเด็กได้เหมาะสม เด็กค่อยๆเข้าใจ แล้วอย่างที่บอกเด็กเริ่มค่อยๆเลียนแบบว่าอ๋อมันไม่ต้องร้องแบบนี้หรอก เสียงผู้ปกครองก็ไม่ได้ร้องแบบนี้นี่นะ เด็กก็เริ่มที่จะควบคุมแสดงสีหน้าได้เบาลงนะคะ แล้วก็พอเห็นหน้าเราเด็กก็เริ่มยิ้มได้ พอตอนอายุสามเดือนเนี่ย สองเดือนเนี่ยเด็กเริ่มจะยิ้มชัดเจนแล้วเวลาเห็นหน้าเห็นแม่หรือคนเลี้ยงเนาะ ในเรื่องของพัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมนะคะ อายุ สามถึงหก เดือนเนี่ยในส่วนของภาษาเนี่ยเด็กเริ่มหันหาที่มาของเสียงได้ชัดเจน สมมติว่าเราเรียกเราเรียกเด็ก สมมุติว่าเป็นหลานหมอหลานชื่อซิน แล้วเรียกซินเนี่ยเด็กก็ไม่เข้าใจหรอกว่าชื่อตัวเองคือซิน แต่ว่ามีเสียงเขาก็เลยหันหาเสียง เพราะว่าจะเรียกชื่ออื่นเธอก็หันหาเหมือนกัน เพราะว่าเธอแค่จำได้ว่ามันมีเสียง คือหันหาเสียง ดังนั้นแสดงสีหน้าปฏิกิริยาของเด็กเนี่ยในการตอบสนองต่อเสียงจะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเสียงที่คุ้นเคยเนี่ยเวลาเขาหันมาก็จริง แต่ว่ามันจะหันมาเพราะรอยยิ้มอะแต่พอคนไม่คุ้นเคยก็หันมา แล้วก็ไม่ได้ว่าจะยิ้มหรือไม่ยิ้ม แต่ว่าสีหน้ากับหน้าตากับคนคุ้นเคยกับไม่คุ้นเคยในเด็กอายุหกเดือนนี่จะต่างกันเลยนะคะ พอเด็กอายุหกเดือนเนี่ย เด็กจะไม่เข้าใจเรื่องชื่อตัวเองก็จริง แต่ว่าเมื่อหันมาตามเสียงเนี่ย พอเจอคุ้นเคยเนี่ยหน้าตา เสียง รอยยิ้มของเขาเนี่ยจะแตกต่างกับคนไม่คุ้นเคย แต่เด็กยังไม่กลัวคนแปลกหน้า แต่ถ้าเสียงเราเป็นเสียงที่ดุทำเสียงหน้าหน้าดูน่ากังวลใจ เด็กเริ่มเรียนรู้เหมือนกันว่าไอสถานการณ์นี้ไม่ปลอดภัย เด็กก็จะมีการตอบสนองต่อน้ำเสียงอารมณ์เนี่ยต่างกันกับเสียงที่ผู้ใหญ่เข้ามาหาแบบว่านุ่มนวล เด็กจะหยุดฟังแล้วก็มองหน้าเวลามีคนคุยด้วย จำวิดีโอของคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ ว่าเวลาที่เราคุยกันกับเด็กเนี่ยเด็กก็จะหยุดฟังแล้วก็มองหน้า ในเด็กอายุสามเดือนแรกเนี่ยการหยุดฟังก็สั้นๆ พอเด็ก สามถึงหก เดือนเนี่ยเขาสามารถที่จะหยุดฟังแล้วก็ทำเสียงต่อล้อคุยกับเราโดยที่เป็นเสียงไม่มีความหมายนะคะ แต่มันจะมีเสียงสูงๆต่ำๆ แล้วเวลาที่เขา สนุกเนี่ยเขาจะเริ่มมีเสียงหัวเราะอันนี้คืออารมณ์อารมณ์และสังคมที่เด็กค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเมื่อเมื่อเขาโตขึ้นที่หกเดือนเด็กก็ยังไม่หัวเราะที่อายุสามเดือนแต่ว่าเวลาเจอคนคุ้นเคยและเด็กอารมณ์ดีเนี่ยเด็กก็จะส่งเสียงยิ้มทำท่าดีใจแต่มันจะไม่หัวเราะดังแบบเหมือนเด็กอายุหกเดือนแบบนั้นนะคะพอเด็กอายุได้ประมาณ หกถึงเก้า เดือนขึ้นไปคราวนี้เด็กเริ่มค่อยๆจำได้แล้วเด็กแยกแยะพัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ก็คือเด็กเริ่มแยกแยะว่า อันไหนคือคนแปลกหน้าคนคุ้นเคยดังนั้นเนี่ยการตอบสนองต่อสีหน้าอารมณ์ที่คนอื่นแสดงออกเนี่ยเด็กจะตอบสนองไม่เหมือนกันละเวลาคนไม่คุ้นเคยเนี่ยเด็กก็จะน่าจะค่อนข้างนิ่งมากกว่าแต่ว่าถ้าพอคนคุ้นเคยปุ๊บสีหน้าท่าทางอารมณ์เธอก็จะสดชื่นจำได้ชัดเจนนะคะแล้วก็ถ้าเริ่มเด็กบางคนที่เป็นเด็กลักษณะเลี้ยงยากเราบอกแล้วว่าเราต้องประเมินเรื่องพื้นอารมณ์เด็กในในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยในเด็กที่เลี้ยงยากเนี่ยบางครั้งไปเจอกับคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยความกลัวของเด็กมาเร็วกว่าเด็กที่เลี้ยงง่าย ดังนั้นเวลาเจอกับคนที่ไม่คุ้นเคยเด็กก็อาจจะไม่เอาเลยไม่เอาคือไม่เอาและหนีเลยหันเลยแล้วก็ไม่คุยไม่หัวเราะไม่เล่นด้วยฉะนั้นในการที่เด็กแสดงออกกับคนอื่นคนแปลกหน้าหรือคนไม่คุ้นเคยเนี่ยของเด็กแต่ละคนก็จะมีความต่างเราก็จะจะตัดสินว่าไอเด็กคนนี้พัฒนาการทางอารมณ์สังคม ไม่เหมาะสมช้ากว่าวัยเนี่ยต้องไปดูที่พื้นอารมณ์เด็กด้วยเหมือนกันหรือว่าบางทีเราต้องประเมินซ้ำในสถานการณ์ที่เด็กคุ้นเคยแล้วนะคะในเด็กอายุ หกถึงเก้า เดือนเนี่ยชัดเจนเลยเด็กชอบเวลาคนมาเล่นด้วยเด็กไม่ค่อยชอบเล่นคนเดียวคือมีจังหวะที่เด็กเด็กเล่นคนเดียวก็จริงแต่พอเราเข้าไปเล่นกับเด็กเนี่ยเด็กจะเล่นกับเราซึ่งถ้าในเด็กอายุเก้าเดือนเนี่ยถ้าเราเข้าไปเล่นกับเด็กแล้วเธอไม่สนใจเราเลยแม้ว่าเราเป็นคนคุ้นเคยเล่นให้สนุกยังไงชวนเล่นยังไงเธอก็เมินเมินอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเอะใจแล้วว่าเด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์เนี่ยมีความเบี่ยงเบนหรือไม่นะคะแล้วก็เวลาที่เด็กอยากให้ผู้ใหญ่เข้ามาเล่นด้วยอะไรเนี่ยเขาไม่พูดเขายังไม่มียังไม่สามารถพูดคำที่มีความหมายได้แต่เด็กจะเริ่มใช้ท่าทางส่งเสียงเรียกให้ผู้ใหญ่สนใจนะคะ เด็กอายุหนึ่งขวบเนี่ยเด็กเข้าใจคำสั่งห้ามเวลาเราบอกไม่หยุด เด็กจะหันมามองแล้วก็หยุดชะงักแต่ว่าความสามารถในการควบคุมตัวเองของเด็กก็จะยังไม่ดีนักถ้าบังเอิญเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องยากมากอย่างเช่นเราบอกว่าหยุดอย่าเพิ่งออกรอแม่ก่อนอย่างเงี้ยเด็กอาจจะหยุดอยู่แป๊บนึงแต่ถ้าผู้ปกครองต้องทอดเวลาไปห้านาทีสามนาทีคราวนี้เธอก็จะเริ่มไม่หยุดแล้วเพราะข้างหน้าเนี่ยมันมีของเล่นหรือมันมีอะไรที่เธออยากจะเล่นมากกว่าเธอก็จะวิ่งไปแต่เข้าใจคำสั่งว่าห้ามว่าไม่หรือหยุดเนาะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เด็กแสดงออกทางด้านสังคมและอารมณ์คืออาจจะตอบสนองกับเราเพราะว่าเด็กเพิ่งจะเริ่มขวบนึงนี่เพิ่งจะพ่อแม่ได้เนาะแต่ดูความเข้าใจภาษาเธอจะเข้าใจแล้วนั้นสิ่งที่เธอจะแสดงออกในการตอบสนองก็คือส่ายหน้าพยักหน้า หรือว่าถ้าไม่เห็นด้วยนี่คิ้วจะขมวดแล้วถ้าถูกใจนี่รอยยิ้มชัดเจนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็มองตามสิ่งที่ผู้ใหญ่ชี้ชวนให้ดูหรือขณะเดียวกันเด็กก็เริ่มเห็นแล้วว่าอย่างที่บอกว่าเก้าเดือนนี้เริ่มแล้วว่าจะจะคนไม่คุ้นเคยคนแปลกหน้าบางคนเริ่มกลัวขวบหนึ่งนี่เริ่มชัดเจนถ้าเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายปรับตัวง่ายเนี่ยเวลาเจอคนไม่คุ้นเคยอย่างเก่งก็อยู่กับแม่ใกล้ๆแต่บางคนที่เลี้ยงยากหน่อยคราวนี้ก็จะเริ่มกระสับกระส่ายละดึงกระตุกแม่หรือว่าเริ่มร้องไห้หรือหันหลังให้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ไม่ว่าเด็กจะเป็นเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากก็ตามเนี่ยพัฒนาการด้านอารมณ์เมื่อเวลาพ่อแม่จากไปเนี่ยร้องไห้ถ้าคนคุ้นเคยจากไปมาส่งมาส่งเด็กที่ที่ daycare วันแรกเด็กขวบหนึ่งพ่อแม่จากไปเด็กก็เฉยๆเดินเข้าหาพี่เลี้ยงเลยเนี่ยต้องถามแล้วว่าเอ๊ะพ่อแม่ใช่ผู้เลี้ยงดูดักหลักไหมคนเลี้ยงดูหลักเป็นใครโดยปกติเนี่ยเด็กจะต้องมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยการแสดงไม่ปลอดภัยของเด็กเนี่ยเด็กก็จะรู้ก็จะร้องไห้หรือทำท่าเบะหรือทำหน้าตาที่เรารู้สึกว่าเขารู้สึกไม่มีความสุขสะท้อนอันที่ง่ายที่สุดคือการร้องไห้ของเด็กซึ่งในขวบหนึ่งเมื่อผู้ปกครองไม่อยู่เนี่ย เด็กควรที่จะมีสีหน้าท่าทางหรือร้องไห้แบบนี้นะคะแล้วก็เวลาที่เด็กเนี่ยเราชวนเด็กมาเล่นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราต้องเราต้องเล่นสนุกด้วยนะเด็กเนี่ยจะสนุกแล้วมามาสนใจกับเราเวลาหมอเข้าไปเล่นกับเด็กหรืออ่านนิทานกับเด็กทำเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยโอ๊ยเด็ก คือ โลกโลกของเด็กหันมาที่โลกของเราทันทีเราเราเป็นคนสำคัญของเด็กตรงนั้นทันทีเพราะฉะนั้นในช่วงวัยเนี้ยขวบหนึ่งเนี่ยชวนเด็กเล่นเนี่ยค่ะเด็กมักจะมาเล่นกับเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นการประเมินเบื้องต้นได้ว่าขวบหนึ่งใช่แบบนี้ไหมนะคะแล้วก็เด็กชอบที่จะให้พ่อแม่อยู่ด้วยคือตัวเองชอบไปสำรวจโลกข้างนอกคือออกไปเดินเดินหรือว่าไปหยิบนู่นหยิบนี่แต่ว่าก็ต้องการให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยในระยะสายตาเห็นอันเนี้ยซึ่งซึ่งการที่เด็กผู้ปกครองหรือพี่เลี้ยงเด็กที่เขาคุ้นเคยอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งทำให้เด็กมีความกล้าส่งเสริมมาการด้านอารมณ์ของเด็กว่ามั่นคงว่าไปเถอะไม่เป็นไรปลอดภัยเด็กจะกล้าที่จะไปสำรวจโลกภายนอกก็ทำให้เขามีพัฒนาการด้านสังคมที่ดีขึ้นนะคะพอเด็กอายุได้ขวบครึ่งเนี่ยคราวนี้ ถ้าจำได้นะคะเรื่องของความสนใจร่วมในเรื่องของไอเทมในประเด็นเรื่องนี้พัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมของเด็กสิบแปดเดือนเนี่ยเวลาที่เขาจะทำท่าทางชี้ชวนให้คนอื่นสนใจสิ่งที่ตัวเองสนใจและชอบอย่างเช่นเขาชอบของเล่นชิ้นนี้เวลาเขาเห็นแม่มาเขากำลังเล่นอยู่เนี่ยเขาก็จะดึงแม่เข้ามาเล่นแล้วเขาก็จะชี้ให้แม่เล่นด้วย เป็นต้นเนี่ยเขาอยากให้แม่สนใจร่วมหรือว่าเขาบังเอิญวันนี้เขาไปเห็นเต่าอยู่ข้างนอกเนี่ยแม่มาปุ๊บเขาจะต้องพาแม่ไปที่สวนแล้วว่าเฮ้ยที่สวนวันนี้คุณครูพี่เลี้ยงเนี่ยเอาเต่ามามาปล่อยให้เด็กดูอย่างเงี้ยเขาก็จะไปดึงเด็กไปดึงพ่อแม่มาดูเต่าร่วมด้วยกับเขานะแล้วก็เด็กก็จะสามารถคาดเดานะในกิจวัตรประจำวันได้อย่างเช่นพอแม่บอกว่าไปอาบน้ำกันเด็กก็จะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้คำว่าอาบน้ำเนี่ยคือมันมีการถอดเสื้อผ้าเดี๋ยวไปห้องน้ำตรงนี้นะคะหรือว่าถึงเวลากินขนมปุ๊บเด็กก็จะวิ่งไปที่โต๊ะแล้วเป็นต้นอันนี้คือพัฒนาการที่เด็กเริ่มเข้าใจแล้วก็เลียนแบบเข้าใจกฎกติกาสังคมนะคะ ในเด็กอายุสองขวบเนี่ยเด็กเริ่มเลียนแบบผู้ใหญ่หรือเด็กคนอื่นอย่างง่ายๆยกตัวอย่างเช่นในเด็กผู้หญิงหลานสาวเนี่ยแม่เขาก็จะมีแต่งหน้าเนาะเด็กก็เริ่มเลียนแบบแล้วเอาลิปสติกแม่เนี่ยมาทำท่าทาปากที่กระจกหรือมาทำท่าหวีผมแล้วก็ทำท่าเอียงซ้ายเอียงขวาแบบที่พ่อแม่ทำนะการที่เขามีพฤติกรรมการเลียนแบบแบบนี้มันคือสะท้อนพัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมที่ดีมากๆนะคะเพราะถ้ามันไม่มีแบบนี้นะอันนึงที่ต้องกังวลคือกลุ่มเด็กออทิสติกนะคะอ่าแล้วก็เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่เนี่ยเด็กก็เริ่มรอคอยได้นานขึ้นยกตัวอย่างเช่นแม่เข้าไปในครัวเนี่ยเพราะว่าเด็กเริ่มมีความมั่นคงทางอารมณ์ไงรู้ว่าถึงแม่ไม่ไม่อยู่ในสายตาเนี่ยแต่แม่ยังอยู่ในพื้นที่ที่เขาคาดการณ์ได้ว่าแม่อยู่คือในครัวเพราะแม่บอกไว้แล้วอยู่ในครัวหรือพี่เลี้ยงบอกว่าหนูนั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงไปล้างมือถ้าเขาบอกกับเด็กขวบนึงกับบอกกับเด็กสองขวบเนี่ยความสามารถในการจะเข้าใจแล้วก็ในการเชื่อมโยงสถานการณ์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเด็กสองขวบเริ่มรอคอยได้นานขึ้นแล้วก็กระตือรือร้นที่จะเล่นกับคนอื่นเด็กขวบหนึ่งเนี่ยเราต้องไปชวนเขาเล่นหรือเขาจะมาชวนเราเล่นก็ตอนที่เขาเจอคนคุ้นเคยแล้วเป็นเรื่องสนุกอ่ะ แต่เป็นเด็กสองขวบเนี่ยมาถึงปุ๊บเขามาหาเราก่อนเลยดึงเราไปเล่นก่อนเลยนะคะ ในเด็กอายุสามขวบเนี่ยเด็กสนใจกับการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆมากยิ่งกว่าเด็กสองขวบสองขวบนี่ก็จะกระตือรือร้นมากสามขวบนี่ยิ่งมากกว่าเดิมอยากที่จะไปเล่นข้างนอกอยากจะชวนเด็กคนอื่นมาเล่นเป็นกลุ่มเด็กชอบเล่นสมมุตินะคะแล้วก็มีเล่นจินตนาการยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะเล่นเป็นรถตำรวจ อย่างเงี้ยถ้าเขาเคยดูจากการ์ตูนทีวีหรือเขาเคยเห็นจากสถานการณ์จริงหรือว่าคนในครอบครัวหรือแถวนั้นมีมีรถตำรวจเขาก็จะเริ่มเล่นเป็นตำรวจแล้วขับรถก็ต้องเสียงเป็นรถตำรวจด้วยสมมติถ้าเป็นรถดับเพลิงเขาก็ต้องใส่หมวกเหมือนหมวกดับเพลิงอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นแล้วบอกคนนี้เป็นคนถือสายน้ำนะอันนี้อยู่ในบ้านไฟกำลังมาวิ่งเร็ววิ่งเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ขณะเดียวกันเขาเล่นสมมุติแบบนี้ก็จริงแต่แต่เด็กก็ยังแยกไม่ค่อยออกระหว่างเรื่องจริงหรือจินตนาการ ซึ่งซึ่งเราก็ต้องค่อยๆสอนเด็กเนาะแล้วก็เราก็ต้องเข้าใจว่าในเด็กสามขวบเนี่ยเด็กจะพูดแล้วเนี่ยเล่าเรื่องได้แล้วเป็นประโยคได้แต่การเล่าเรื่องของเด็กเนี่ยยังไม่มีลำดับเหตุการณ์เชื่อมโยงกันนะคะดังนั้นเวลาที่เราฟังเรื่องเล่าของเด็กเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องตามความเป็นจริงแต่เป็นเรื่องอย่างที่เด็กนึกคิดเอาเองนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บางครั้งผู้ปกครองทะเลาะกันหรือผู้ปกครองกับพี่เลี้ยงอาจจะมีปัญหากันเพราะว่าเรื่องที่เด็กสื่อสารซึ่งมันอาจจะสื่อสารในมุมมองของเด็กเพราะว่าเด็กยังแยกเรื่องจริงกับจินตนาการไม่ออกนะคะเด็กในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองคือเด็กแต่งตัวเองเด็กถอดเสื้อผ้าได้นะคะในในเด็กอายุสามขวบเนี่ยตอนที่เราจะส่งมอบเด็กให้ไปที่โรงเรียนเนาะเราก็จะต้องเตรียมเด็กว่าเฮ้ยความสามารถในการพูดของเด็กเนี่ยพูดเป็นประโยคได้ละเวลาคนไม่คุ้นเคยฟังเด็กพูดเนี่ยได้ฟังได้แบบสามในสี่เลยฟังรู้เรื่อง เพียงแต่ว่าการลำดับเรื่องราวเนี่ยอาจจะยังไม่เก่ง แล้วก็เด็กช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นได้ถอดกางเกงแบบที่เป็นยางยืด หรือว่าการใส่เสื้อสวมหัวโดยที่อาจจะใส่ผิดระหว่างข้างหน้าข้างหลังกับตะเข็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เด็กจะเข้าใจว่าอันนี้ช่องหัวอันนี้ช่องแขน เด็กบอกชื่อตัวเองได้นะคะ ดังนั้นและขณะเดียวกันเด็กก็สามารถบอกได้เรื่องของการฉี่การอึอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้าเราฝึกกันมานะ ตรงส่วนนี้ดังนั้นเราก็จะเตรียมพร้อมในการที่จะส่งมอบเด็กของเราเนี่ย เข้าสู่เรื่องของระบบโรงเรียนต่อไป ทีนี้สัญญาณอันตรายในเรื่องของพัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมในเด็กที่อายุน้อยกว่า สาม ปีที่ควรพบแพทย์เนาะมีอะไรบ้างนะคะ ต้องต้องดู ต้องค่อยๆดูวิดีโอของคลิปที่หนึ่งด้วย แล้วก็คลิปที่สองด้วยนะคะ ลองดูย้อนดูนะคะ ว่า ว่าว่าพัฒนาการตามวัยของเด็กอ่ะมีอะไรบ้าง ทีนี้ในเรื่องของสัญญาณเตือนก็คือ หก เดือนเนี่ยถ้าไม่ยิ้มไม่แสดงออกทางอารมณ์ ไม่สนุกไม่สบตาเท่าที่ควรคือเวลาเราเลี้ยงเนี่ยปกติเด็กหกเดือนเนี่ยเขาจะมองหน้าเราเต็มๆเวลาสนุกหรือว่าเวลาเราชวนเขาคุยเนี่ยเขาจะมองเราเต็มๆแล้วก็มีเราอยู่ในสายตาเนี่ยแต่ในเด็กบางคนที่แม่อาการไม่สมวัยเนี่ยตรงนี้มันไม่เกิดอันนี้ต้องส่งพบแพทย์ซึ่งอาจจะมีจากสาเหตุหลายๆอันนะอาจจะเป็นลักษณะ early sign คือสัญญาณเบื้องต้นของออทิสติกหรือเด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินและหรือเด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องการมองอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นควรพบแพทย์เด็กอายุเก้าเดือนเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับกับผู้เลี้ยงดูเช่นไม่เล่นไม่ส่งเสียงโต้ตอบไม่ยิ้มนะคะซึ่งเด็กเก้าเดือนเนี่ยอย่างที่บอกเวลาเล่นสนุกอันนี้เด็กหัวเราะเอิกอาร์กเต็มที่เลยอะ จริงๆหกเดือนนี้ถ้าสนุกนี่ก็เอิกอาร์กแล้วเหมือนกันแต่เก้าเดือนนี้มันจะชัดเจนมากขึ้นถ้าไม่แสดงออกทางด้านอารมณ์แบบนี้ก็นะส่งพบแพทย์อายุหนึ่งเดือนเวลาเรียกชื่อแล้วเขาไม่หันหาชื่อ ในเด็กอายุสี่เดือนเนี่ยเวลาเราเรียกชื่อเขาจะไม่ได้เข้าใจชื่อตัวเองนะแต่อย่าหันหาเสียงแต่เก้าเดือนเนี่ยเด็กจะหันหาชื่อตัวเองแล้วนะแต่ถ้าขวบนึงยังไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกชื่อตัวเองเหมือนไม่รู้ชื่อตัวเองเนี่ยอันนี้ผิดปกติไม่มีการเล่นเสียงคือขวบนึงอาจจะยังไม่เรียกพ่อแม่แต่เด็กจะเล่นเสียงทำเสียงเหมือนพูดคุยแต่ว่ามันไม่มีความหมายอย่างเช่นปาลาปาปานู่นนะคือฟังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่ามีคำว่าไปผสมที่เรามั่วๆได้กับสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยอันนี้ยังปกติแต่ถ้าไม่มีเล่นเสียงเลยเงียบหรือมีเสียงอืมอา ปานานๆเป็นเสียงหลุดอย่างเงี้ยค่ะที่ขวบหนึ่งเนี่ยก็ไม่ปกติแล้วแล้วก็ถึงแม้ว่าเด็กอาจจะยังไม่มีเสียงที่มีความหมายไม่มีคำพูดที่มีความหมายแต่เด็กควรจะมีภาษากายจะชี้บอกเอานู่นเอานี่ชวนเราดูแต่ถ้าเด็กกลุ่มอายุขวบหนึ่งไม่มีโบกมือทักทายไม่ชี้บอกจะเอาอะไรดึงมือไปอันนี้ต้องส่งพบแพทย์ อายุสิบห้าเดือนไม่ชี้ชวนแสดงความสนใจของตัวเองให้คนอื่น แล้วก็ไม่มีคำเดี่ยวๆที่มีความหมายเนาะอันนี้คือช้าไปแล้วนะคะ อายุขวบครึ่งยังไม่เล่นสมมุติแบบง่ายๆอย่างเช่นป้อนขนมให้ตุ๊กตา เช็ด เช็ดเวลาเอาตุ๊กตาไปอาบน้ำอันนี้เป็นต้นนะคะ อายุ สิบแปด เดือนนี่ควรทำได้แล้วนะคะ อายุ สอง ขวบเนี่ยไม่สามารถพูดสองคำติดกัน แล้วก็ไม่เลียนแบบนะ แล้วก็ทุกอายุก็คือพัฒนาการหรือทักษะที่เคยทำได้หายไป อันนี้ก็ควรจะส่งพบแพทย์ค่ะ